สวยงามมากครับพี่
สวัสดีครับ พี่พี่ FC ที่น่ารักทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเล่าเรื่องผ่านเลนครับ บ่ายของวันอาทิตย์ที่ 23 ครับ พาพี่ๆมาเที่ยวที่วัดอรุณ บรรยากาศดีมากครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ ผู้คนเนืองแน่นเลยทีเดียว ด้านนู้นนะครับลานโพคนเยอะวันนี้คนเยอะครับ เป็นวันอาทิตย์ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ วันนี้หาภาพสวยๆมาให้พี่ๆได้ชมกันนะครับวันนี้ ด้านหน้าของ พระบรมรูปนะครับ ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่ง ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากครับนู่นนะครับ เยอะเลย ทางด้านขวามือของผมเนี่ยครับ โอ้โห มีแต่เทวดานางฟ้าครับเต็มไปหมดเลย สวยมากครับ โอ้โห เยอะเลยครับ บริเวณตรงนี้เยอะเลยครับนักท่องเที่ยวสวมชุดไทยเยอะเลย เพราะฉากด้านหลังสวยนะครับ ฉากด้านหลังเป็นองค์พระปรางค์ ก็แล้วก็บรรยากาศดีด้วย ก็จะทำให้นักท่องเที่ยว มาถ่ายรูปกันบริเวณลานด้านหน้านี่ครับ เป็นสนามหญ้าโดยสวยๆเลยครับ มีน้องๆด้วยนะฮะที่ถ่ายรูปกันอยู่ เดี๋ยวนี้มีชาวเวียดนามเยอะมากเลยนะครับ ด้านหน้า พระรูปนะครับ พระบรมรูปนู่น นักท่องเที่ยวน่าจะเป็นชาวเมียนมานะครับ ชาวเมียนมาและก็ชาวเวียดนาม ฟังจากสำเนียงฟังจากภาษาที่ผมได้เดินผ่านมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวพาพี่ๆชมด้านในนะครับ เราไปชมบรรยากาศจุดอื่นกันต่อ ด้านหน้าของโบสถ์น้อยแล้วก็วิหารน้อย เป็นท่าเรือก็ยังคงคึกคักเหมือนเช่นเคย นักท่องเที่ยวก็ทยอยเข้ามาประตูนี้แหละครับ เนี่ยประตูนี้ครับ เดี๋ยวผมพาไปด้านในเวียนหัวนิดนึงนะครับ คนที่สวมชุดไทยก็มีอยู่ทุกจุดนะครับที่ วัดอรุณ เดี๋ยวพาไปชมจุดแรกก่อนนะครับ ด้านขวามือประตูเราเลี้ยวเข้ามาแล้วด้าน มาทางด้านขวามือนะครับ ขึ้นบันไดนี้เป็นจุดแรกที่ผมจะพาพี่ๆขึ้นไป เป็นมุมยอดนิยมนะฮะที่นักท่องเที่ยว ชอบถ่ายรูปกัน ถ้าเป็นเวลา ก่อนเที่ยงนะฮะ ถ้าเป็นบ่ายๆก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่ง เป็นอีกฝั่งทางด้านทิศตะวันตกนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปด้านบนครับ ว้าว สวยๆทั้งนั้นเลยครับวันนี้ สวยๆทั้งนั้นเลย ด้านบนนั้นก็เยอะนะครับ บ้านบนก็เยอะ องค์พระปรางสวยด้วยนะครับ วันนี้ ไม่มีแดดครับ สบายสบายกันครับ อบอ้าวแต่ก็ มีลมอยู่นะครับ โน่นด้านบนนู้น ก็สวมชุดกัน เจ้าหน้าที่และก็นัก พี่ๆนะ เจ้าหน้าที่ก็จะต้องบอกละครับ อย่าแต่งตัวโป๊นะ มันก็ไม่สวยงามเนาะ มาสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ มาสถานที่ที่เก่าแก่ แต่งตัวก็ต้องให้เรียบร้อยครับ ถึงจะน่ารัก มุมนี้นักท่องเที่ยวที่สวมชุดไทยทยอยขึ้นมานะครับ เต็มเลย มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ มาอีกมุมหนึ่งนะครับของ องค์พระปรางนะครับ โอ้ ด้านนี้มีน้องๆ สวมชุดนักเรียนนะครับ มาถ่ายรูปกันด้วย ก็มีเด็กๆตัวน้อยๆครับ น่ารักมาก นี่เลย น่ารักจริงครับ น่ารักมากครับ ว้าว มีแต่ความสวยงามครับพี่ๆ เห็นในความสวยงามวันนี้โหประทับใจมากครับ ผู้คนเยอะแยะไปหมดเลยครับ มีน้องๆ น้องๆนักเรียนด้วยนะครับ น้องๆนักเรียนด้วย แล้วก็นี่คนจีน นะครับ คนจีนสวมชุดไทย โอ้ น้องน่ารักมากเลย หลากหลายมากนะครับพี่ๆ สวยงามครับ สวยงามมาก แต่พื้นที่คนเยอะจริงครับ คนเยอะมากๆ ด้านบนก็สวยนะครับ ขึ้นไปด้านบนนั้นสวยนะครับ แต่น้องตัวน้อยๆเนี่ยน่ารักสุดๆเลยครับ ผมลงมาด้านล่างนะครับประตูทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ประตูนี้นักท่องเที่ยว จะไปเช่าชุดไทยมานะครับ มาสวมกัน แล้วก็มาถ่ายรูปกันครับ พระปรางสวยมากนะครับวันนี้ ต้องบอกพี่ๆ ได้เลยว่าวันนี้ชุดไทยเยอะจริงๆครับ เดี๋ยวขึ้นบันไดนี้นะครับ ลองดูอีกมุมหนึ่งนะ โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยครับ วันนี้หลากหลายมากนะครับ หลากหลายมาก คนเกาหลีก็เยอะครับ ผู้ไทยผู้ชาย สวมผ้าไทยก็เยอะแยะเลย สวยๆทั้งนั้นเลยครับ สวยๆทั้งนั้นเลย พาทุกท่านมาเที่ยวนะครับ วัดอรุณ นานๆครั้งครับ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งครับ พามาชมภาพบรรยากาศสวยงาม ก็ ไม่ได้พามาบ่อยนะครับ มาอาทิตย์ละครั้ง จะได้ชมภาพที่สวยงามครับพี่ๆ ก็ยังคงคึกคักเหมือนเช่นเคยครับ เนี่ยครับ ชุดไทยหลั่งไหลเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆเดินออกไปด้านนอกนะ ดูบรรยากาศสวยๆตรงนี้ก่อน สวยงามมากเลยครับ วันนี้คึกคักมากเลยครับ เห็นแล้วชอบมากๆเลยครับพี่ๆ สวยงามจริงๆ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเลยที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย ผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับ เดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ